สวัสดีครับ เอฟ ซี ของทางช่องบ้านเฮาเก้าสี่ เมื่อนี้หนุ่มบ้านเฮา ก็สิได้ซองตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางของทาง ลอตเตอรี่รัฐบาลไทย ให้เป็นแนวทางของพี่ของน้อง บ่สนับสนุนเรื่องการพนัน อันนี้คือศาลที่ปู่นาค ซึ่งได้ทำการ ตั้งใหม่ย้ายมาใหม่ ให้ทางเฮียนทางซ่านของทางไอ้ ขืนมวลชนคนใช้บ้านที่เป็นเก้าสี่จุดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์ ตั้งแต่ตั้งมา รู้สึกว่า โชคลาภเพิ่น ได้มาดีดีพี่น้อง ก็สิให้ทาง เอฟ ซี สิเป็นแนวทางซองตัวเลขเป็นแนวทางของทางทะเบียนรถเพิ่นสี่คัน เป็นทะเบียนรถที่ ออกประจำนะพี่น้องเนาะ ครับออกประจำสำหรับทาง ปู่นาคเพิ่นได้มาเฮ็ดพิธีไว้ ทำพิธีไว้ สำหรับปู่นาคเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลัง ก่อสร้างลานถ้ำ เชิญชวน เอฟ ซี ได้มาทำบุญนำกัน ทางช่องเก่าบ้านเฮาเก้าสี่ ก็สิได้ไปสร้างซุ้มประตู เฮ็ดเป็นประตูบ่ถือว่าเป็นซุ้มเฮ็ดเป็นประตู แผงประตูเสาประตู เข้าทางลานถ้ำปู่นาค กับทาง เอฟ ซี ของทาง ช่องบ้านเฮาเก้าสี่นะครับ ก็สิส่องพี่น้องได้เบิ่ง สำหรับตัวแรก ตัวเลขตัวแรก นะครับที่ ว่าหัน ที่เพิ่นโชคดี ทะเบียนรถของ ฟอร์จูเนอร์คันนี้เนาะมันก็ออกมาเต็มๆแล้วแปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ อ่าก็ยังมีเป็นตัวแนมอีกเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางอีกอยู่ดอก ทาง หวยรัฐบาลนะครับ ก็สิ เฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆ
เอาปีใหม่คือว่าเอานี่มากิน ของหวานเนี่ยของหวาน
อันนี้ก็ทาง เอฟ ซี เพิ่นได้มาเยี่ยมมายาม
พี่จานก็ยังโทรมาหา
อ่า ได้มาเยี่ยมมายาม
สวัสดีค่ะ
อ่า เอฟ ซี ทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีจ้า
อ่า
มาเด้อกินข้าวจ้า
เพิ่นได้มาเยี่ยมมายาม
กินใส่กรอกค่ะ
ก็ชุดนี้ล่ะชุดนี้ล่ะสิได้ไปฟ้อน
กินลูกชิ้นจ้า
อ่าล่ำถวายปู่อายตนะ
จ้าคนอ่อนๆคนผู้คนหน่อยๆนี่แหละจ้าที่ไปฟ้อน
อ่า อยู่ลานถ้ำนะครับวันที่ยี่สิบหกเด้อ เอฟ ซี เด้อ
จ้า
อ่าวันที่ยี่สิบหกนะครับ
โอ้มือนั่นขึ้นน้ำพังงูไปฟอด
อ่าสำหรับ <coughs> ซองตัวเลข ขั้นที่สองที่เพิ่นได้โชคนำ ที่เพิ่นได้โชคนำ อ่าขั้นนี้ปู่นาคก็ได้เจิมให้ อ่าได้เจิมให้ นี่แหละสำหรับตัวเลขนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทาง เอ่อสำหรับตัวเลข เป็นแนวทางอีกขั้นหนึ่ง อ่าอีกขั้นหนึ่ง อ่าสำหรับขั้นนี้ ก็ได้บ้างกันเด้ ทาง เอฟ ซี ได้บ้างกันเนี่ย อ่านี่ขั้นนี้ก็ให้เป็นแนวทางไว้เด้อสี่ขั้นที่สอง อ่าทาง เอฟ ซี เป็นแนวทางไว้ นี่ละตัวเลข แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกขั้นหนึ่ง ขั้นนี้ก็ออกไปพร้อมกับตัวเลขตัวว่างหัน นี่ตัวนี้ก็สำคัญเลยพี่น้อง อ่าสำคัญอยู่เด้อสำคัญอยู่ ก็จะลืมกัน นี่สำหรับตัวเลขตัวนี้ สำหรับ บ้านเลขที่ที่ปู่นาคได้มาใหญ่ ศาล แล้วก็มีโชคมีลาภ เป็นบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สามเด้อ อ่าหมู่ที่ นี่แหละพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อให้เป็นแนวทาง สำหรับ วัดสิมานี่ละ จังใดก็จะลืม กันสำหรับ ตัวเลขตัวนี้ สำหรับปู่นาคเพิ่นก็มีโปรแกรมวันที่ยี่สิบหก ช่วงบ่ายๆเนี่ยเพิ่นก็สิได้ บวงสรวง ปู่อายตนะ ที่อยู่ทางเขาเพิ่นนั่นล่ะ ไปขอมาก็ได้นำเพิ่นเมิดว่าจะขอ ทางช่องบ้านเฮาเก้าสี่ก็สิได้ไปบน แก้บน นะครับ ไปแก้บนก็สิมีหัวหมูมีผลไม้ละมื้อนั้นแล้วก็มีนางรำ อ่าสำหรับทาง เอฟ ซี ก็สิได้ไปฟ้อนไปรำให้ให้เพิ่นนั่นล่ะรวมกับทาง อ่าปู่นาค กับทางปู่นาคเพิ่นก็ ทำพิธีคือกัน อ่าก็สิได้ไปร่วมกันกับเพิ่นนั่นล่ะ ครับสำหรับทาง เอฟ ซี ทั้งหลายครับไปช่วยกันอ่าสำหรับวังนี้ที่ อ่าหลวงปู่ปู่ไอ้ พระ อันนี้ก็ทาง มองที่ อ่านุ่มันเฮาทายถ้ำอยู่นี่เนาะ ก็เป็นสางเก่าเป็นหู้เลิกเลิก เป็นหู้เลิกเลยพี่น้อง เป็นสางเก่า น้ำลงไปบ่เต็มจักเดียว เป็นหู้เก่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้อยู่นี่ ก็มีแต่ เอา พระเอาเจ้าเพิ่นนี่ล่ะมาไว้มานั่งเต็งนั่งไว้ สำหรับทาง หู้นี่หู้พญานาคคือได้บุ <laughs> ทางปู่นาคเพิ่นก็มาเฮ็ดให้แล้วล่ะมาเฮ็ดให้แล้วมา อ่า เฮ็ดมาบวงสรวง กลับมาบวงสรวงมาทำพิธี เอาโชคเอาลาภ ให้ทาง พี่ทั้งน้องผู้ที่ได้เบิ่ง จะลืมเด้อจะลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ในทั้งช่องน้องใหม่ช่องบ้านเฮาเก่าซี สิได้ หาแนวทางส่องตัวเลขหาแนวทางให้พี่ให้น้อง ไว้ไปเรื่อยๆหรือว่าสิเป็นทาง อันใดดีๆสำหรับสิ่งที่น่าสนใจด้วยว่าทางทำบุญทำกุศล ก็สิ ถ่ายทอดเผยแพร่ให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งกัน สำหรับทางช่องบ้านเฮาเก่าซี นะครับ สำหรับ ทาง วันที่ หนึ่งสิมาฮอดนี่ล่ะ ก็มีแนวทางของตัวเลขอยู่ หลายตัวเลข วันที่ยี่สิบหกพี่น้องคือสิได้รู้จัก ได้รู้จักกันสำหรับมื้อนั้นเด้อ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบแปด ทางปู่นาคเพิ่นก็สิได้ไปทำพิธีทางไกลอยู่ มื้อนั้นทางช่องบ้านเฮาเก่าซีก็สิได้ไปนำ พร้อมกับช่องเก่าๆเพิ่นหลายช่อง นะครับ ไปนำกันนั่นแหละทาง จังหวัดนครพนม สำหรับหลวงปู่ พระพิฆเนศ ที่ได้เชิญเพิ่นมา ประทับ อยู่เหนือ หูเก่าสร้างเก่า ที่ผู้ใดเพิ่นเบิ่งพระอาจารย์ทางใดเบิ่งเพิ่นก็ว่าแต่อยู่นี่ล่ะบ่ให้มาปลุกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทับ ครับเพราะว่ามันบ่แม่นแนวแนวดีพี่น้อง ครับทาง เอฟ ซี ก็สิเข้าใจเนาะ บางอื่นมีจะเฮ็ดเด้อ อ่าเฮ็ดเอาพระเอาเจ้ามาไว้ คันสิเฮ็ดก็มันถอด กับโชคลาภก็สิเข้ามา ครับอันนี้ก็สิเป็นทาง อ่าหิน ที่เพิ่นนำนำเข้ามาไว้บูชาเป็นหินเป็นไม้กลายเป็นหิน ครับหลายสิ่งหลายอย่าง นี่แหละพี่น้องครับไปเป็นแนวทาง สำหรับทาง อ่า ตัวเลขตัวทะเบียนรถเด้อ ก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นแล้ว สำหรับตัวนี้ให้ระวังตัวหนานี่เด้อบาดนี้ <laughs> ระวังตัวทางหน้าเด้อคือตัวกลางๆนี่ละ อ่าตัวกลางๆนี่ละ เอาเบิ่งเป็นแนวทาง ให้ทาง เอฟ ซี เบิ่งไว้แล้วก็ อ่า เบิ่งทางหวยรัฐบาล บ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันเด้อ อ่าบ่ได้เล่นการพนันบ่ให้แนะนำให้เป็นแนวทางทางหวยรัฐบาลเฮา ผู้ใดท่านมีก็หาไว้อ่าก็ตอนนั้นล่ะบ่มักก็ผ่านไปบ่ได้ว่าเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ ให้โชคให้หมานมาแล้วเด้ออันนี้ก็ให้ทาง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางคือกัน บ่ได้บังคับมักกะเบิ่งบ่มักกะผ่านไปเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับสำหรับให้ระวังโอ้ มีแต่ตัวสวยๆงามๆเนาะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแนวทางของทาง เอฟ ซี เลขตัวนี้เป็น เลขนิมิต เป็นแนวทางเด้อ ครับหวยรัฐบาลของ เอฟ ซี เบิ่งกันไว้ นี่ก็มีบ่กี่คู่ดอก กับของ ทางเลขทาง นิมิตของทางอัน ใช้บ้านเฮานี่ล่ะ ครับเลขตัวนี้ จังได้ก็ให้เบิ่งกันเป็นแนวทางหวยรัฐบาล บ่แนะนำให้เล่นการพนันทางอื่นเด้อ เอฟ ซี เด้อ กับสำหรับ ตัวนี้ก็เบิ่งให้ดีครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็สิขอจบเพียงแค่นี้ ให้พี่น้องกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องบ้านเฮาเก้าสี่เด้อพี่น้อง ครับก็จะได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ